วันนี้ตั้งใจมาคุยกับคนเก่าแก่อีกท่านหนึ่งครับ ผู้ซึ่งเฝ้ามองเมืองพิชัยมากว่า เก้าสิบ ปี และได้มาเล่ามุมมองของเมืองพิชัย ผ่านสายตาความคิดจนกลั่นออกมาเป็นประสบการณ์ ให้เราได้รับรู้ถึงอดีตเมื่อ เก้าสิบ ปีที่แล้วครับ
ครับ สวัสดีครับลุงกี
ครับ
อยากทราบชื่อ
อำนวยล้อสมา
ลุงกี อำนวยล้อธรรมาอายุเท่าไหร่ล่ะครับตอนนี้
เก้าสิบ
เก้าสิบแล้ว โอ้แสดงว่าเกิดในปี
สองสี่เจ็ดแปด
สองสี่เจ็ดแปดนะครับโหจำแม่นมากเลย ผมอยากจะมาถามลุงกีครับ เรื่องสงครามโลกในพิชัยอะครับ ว่าทหารญี่ปุ่นมายังไงเป็นยังไงอย่างเงี้ยครับ
สงครามญี่ปุ่น ก็จะมาอยู่ที่สโมสรเนี่ยหรือว่า ปัจจุบันนี้ก็คือตรงไอ้หน้าโรงเรียนจัดเนี่ย
อ๋อครับ
จะจะจะมาพักอยู่แถวนี้
แล้วเขามานี่เขา เดินในตลาดหรือว่า
เดินมามา
อ๋อ
มาโดยมากพวกทหารญี่ปุ่นเขาจะมาอยู่แถวนี้
ครับ
แล้วก็ ปกติแล้วก็จะมาอุ้มเด็กอะ
อุ้มเด็ก เขาชอบเด็ก
เขาคิดถึงลูกเขามั้งจ้า
อ๋อ คิดถึงลูกเขา แล้วเขามาอยู่กันกี่ปีครับเนี่ย มาอยู่นาน
หลายปีหลายปี
หลายปีเลยอะครับ อืม
แล้วโดยโดยมากเขาจะอยู่ที่ ดารา
อ๋อ ส่วนใหญ่แล้วอะกองทัพใหญ่ของเขาอะจะไปอยู่ที่ดารา แต่กองกำลังส่วนหนึ่งอะเขาก็จะมาอยู่ที่นี่
ดารา
ที่หลังสถานีรถไฟตรงหน้า แล้วก็ไปพักนอนอยู่โรงเรียนจรัสศิลป์บ้าง
หน้าหน้าโรงเรียนตาสิน
เอ่อหน้าโรงเรียนจรัสศิลป์ครับ อ๋อ เพราะพี่โลกเขาไปพักที่โรงเรียนเฉลิมขวัญ
อ่า
ครับ ที่พิชัยก็หน้าโรงเรียนจรัสศิลป์ อืม แล้ว เวลาแบบเครื่องบินสัมพันธมิตรมาทิ้งระเบิดเนี้ยครับทำยังไงครับ ในตลาดเราวุ่นวายไหมครับ
ก็โดยมากจะเขาจะเป็นขุดเป็นอุโมงค์ดินน่ะ
ครับ
จะไปอยู่กันที่อัน
ขุดเป็นอุโมงค์ดิน
อ่า
อ๋อ แล้วก็ต่างบ้านก็ต่างไปหลบกัน เวลามีสัญญาณเตือนภัย
ใช่
แล้วมีการยิงกัน
มี
อ๋อ
แล้วก็เรือบินของพวกพันธมิตรก็ โดนยิงมาตกอยู่ที่ไอ้แถวดอนโพ
อ๋อ มาตก
บ้านโม
แถวดอนโพบ้านหม้อ
อ่า
แล้วแล้วเอ่อทหารเป็นยังไงบ้างครับ ทหารสัมพันธมิตร
ทหารรอด
ทหารรอด
เขาก็เลยเอาเอาตัวไปซ่อน
เอาตัวไปซ่อนไว้
โดยที่ว่าทหารญี่ปุ่นนี่ มาจากที่ดาราเพื่อจะมาจับตัวแต่ก็ไม่ได้
อ๋อ มาอยู่หลายปีประมาณกี่ปีครับเนี่ยสามปี
สามปีสี่ปี
สามสี่ปีนะครับ ก็กลายเป็นว่าสนิทกับคนในตลาดเลยไหมครับ ก็เขาแล้วเขาแบบมีซ้อมคนซ้อมอะไรอย่างงี้บ้างไหมครับ
ไม่มีไม่มี
ไม่มีนะครับ
มีแต่รักเด็ก
อ๋อมีแต่รักเด็ก
ชอบเด็ก
อ๋อ
ถึงเวลาก็มาอุ้มเด็กมั่งอะไรมั่ง
อ๋อ แล้วเขาไปอาบน้ำอาบอะไรกันตรงไหนครับ
เขาไปอาบที่หน้า
ดินท่าบ้าง
แม่น้ำ
มาแสดงว่ามากันเยอะครับ เพราะแยกกันไปอาบหลายที่เลย
จ้ะ
ลุงกีพอประมาณได้ไหมครับ มากันเท่าไหร่ครับ
มันมัน สับเปลี่ยนเวียนกันมาเรื่อยอ่ะ
อ๋อ สับเปลี่ยนมากองกำลังก็สับเปลี่ยนกันมา
อ่า
เห็นว่าไปลงกันตรงบ้านดงด้วย ที่บ้านดงอะครับ ก็มีทหารญี่ปุ่นไปขึ้นที่นั่นด้วย
อ่า
อืม เขาจะกระจายไปทั่วๆครับ
เขาเขากระจายไปทั่วไง
อืม
แล้วแล้วมาทางเรือก็มาทางเรือ
อ๋อ มีทางเรือด้วย ก็คือตรวจตรา ทั้งทางน้ำแล้วก็ทางรถไฟ
ไอ้ส่วน เรือของเขาก็จะเป็นเรือไอ้พวกนั้น ตอนนี้ยังอยู่ที่อะไรเต่าไหอะ
อืม
ยังมีอะ
ครับ เรือ เรือญี่ปุ่นท้องแบนอันนั้น ครับ แล้วตลาดพิชัยนะครับลุงกี
แถวนี้ซ้ายมือนี่มันก็จะเป็นมุงกระเบื้อง
อ๋อ จากสถานีไปมันจะเป็นสองข้างทางนี้
สองข้างทาง
มันก็จะเป็นมุงกระเบื้องสองข้างทางไปเลย
อ่ะ ไม่ไม่ด้านเหนือมุงกระเบื้อง
ครับ ด้านเหนือมุงกระเบื้อง ใต้
ซ้ายซ้ายมือนี่
ครับ
พวกสังกะสี
อ๋อ ซ้ายมือเป็นสังกะสี แต่ก็เป็นชั้นเดียวหรือสองชั้นครับ
ชั้นเดียว
อ๋อ เป็นชั้นเดียวก่อน สร้างประมาณตอนพศอะไรครับลุงกีจำได้ไหมครับ
ไม่ ก็ลุงกีเกิดมา สองสี่เจ็ดแปดก็มีแล้ว
สอง
มันมันมีรูปลุงกีกับไอ้บ้านเก่าอ่ะ
ครับ อ๋อ เกิดมาก็มีแล้ว สองสี่เจ็ดแปดก็มีแล้ว
อ่า
แล้วคิดว่ามีก่อนหน้านั้นประมาณเท่าไหร่ครับ พอนึกออกไหมครับ
มา
<laughs> นึกไม่ออก
คือคือก็จำไม่ได้แล้วตอนนั้นนะ
ครับ
เพราะตลาดสดก็ไปงี้ก็จะเลี้ยวซ้ายมือก็จะเป็นตลาดสดของนายเฉลิม
อืม ครับ อ๋อ ตลาดสดนายเฉลิม ซ้ายมือแถวหน้าโรงหนังเก่า
อ่า
อ๋อ
ต่อมาก็เป็นโรงหนัง
อ๋อ เป็น เป็นตลาดสด นายเฉลิม ลุงกีอายุเท่าไหร่ครับถ้าช่วงนั้น
ตอนนั้นอายุก็ เจ็ดแปดปีอะ
ก็แสดงว่ามีหลังญี่ปุ่นมาเหรอครับ
อ่า
อ๋อ ตลาดตรงโรงหนังเนี่ยนะครับ หลังจากสงครามโลกแล้วหรือว่าก่อนหน้าสงครามโลกครับ
ก่อนสงก่อนสงคราม
ก่อน ก่อนสงคราม อ๋อ แล้ว ก่อนหน้าที่จะมีตลาดตรงโรงหนังเนี่ยครับ มีแถวตรงข้ามกับบุ่งโรงเรียนพิชัย แถวโรงพักอะครับ มีไหมครับ
เมื่อก่อนนี่ โรงเรียนวัดในเมืองมันจะเป็นอำเภออะ
อ๋อ ที่โรงเรียนบ้านในเมืองเหรอครับ
อำเภอจะเป็น
เป็นที่ว่าการอำเภอ
เป็นที่ว่าการอำเภอเก่าอะ
อ๋อ
เดี๋ยวคลิปหน้ามาฟังเรื่องราวของการย้ายตลาดสดพิชัย
เป็นโรงเรียนบ้านในเมืองเลย
ในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สอง
โรงเรียนบ้านในเมืองนะ
ครับ
จากคุณตาอำนวยล้อธรรมมา
เป็นที่ว่าการอำเภอแล้วก็เป็นโรงพักแล้วก็เป็นโรงไฟฟ้า
หรือที่ชาวพิชัยเรียกว่าลุงกี อย่าพลาดติดตามชมนะครับ
เรือก็จะมาจอดที่